สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องกล้วยทับลิงบัวนะครับ วันนี้ผมจะพา ผู้ชมทุกท่านมาดูกล้วยน้ำว้ายักษ์นะครับ กล้วยน้ำว้ายักษ์เนี่ยคือกล้วยเป็นกล้วยของพันธุ์ ของพระเทพให้ชาวเกษตรกรได้ปลูกกันนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมจะพาทุกท่านมาดูนะครับ ว่ากล้วยน้ำว้ายักษ์ของพันธุ์ พระเทพเป็นยังไงนะครับ นี่เลยครับ นี่นะครับคือน้ำว้ายักษ์นะครับ ลักษณะของกล้วยน้ำว้ายักษ์นะครับ ลูกเขา จะเปลือกหนานะครับ จะมีเปลือกที่จะหนามาก แล้วก็ อ่าหวีหนึ่ง จะมียี่สิบลูกถึงยี่สิบสองลูกเลยนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าอ่าแตกต่างกับกล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่องห้าสิบหรือ พันธุ์มะลิอ่องยังไงนะครับ ให้สังเกตที่ใบนะครับ ใบเขาจะมีความเขียว นะครับ ใบเขาจะมีความเขียว เขียวมากแล้วก็มีความหนา แล้วใบเขาก็จะใหญ่กว่า ก็เปรียบเทียบก็คือว่าต้นเขาเนี่ย จะคล้ายๆแบบกล้วยตานีเลยนะครับ ลักษณะต้น ก็จะมีลำต้นใหญ่นะครับ เป็นลำต้นใหญ่พอประมาณ แล้วก็จะมีความเขียว ต้นเขาจะไม่เหลือง แล้วใบเขาจะไม่เหลืองเหมือนกล้วยมะลิอ่องนะครับ ร้านกล้วยทับลิงบัวจะไม่นิยมเอาไป ย่างขายนะครับ เพราะว่า อ่าแกนในเขาจะ แกนแกนในเขาจะใหญ่นะครับ แล้วเนื้อเขาจะมีความซั่วกว่ากล้วยพันธุ์มะลิอ่อง แล้วก็พันธุ์ปากช่องนะครับ ถ้าถ้าเกิดท่านใด ที่อยากปลูก ไว้ดูหรือเอาไว้ทานในครอบครัวก็สามารถไปหาหน่อมาปลูกได้นะครับ เพราะว่า ข้อดีของกล้วยน้ำว้ายักษ์นะครับ หนึ่งเขาจะมีเครือ ที่ยาว เครือหนึ่งก็จะมีอยู่มา สิบห้าถึงสิบหก หวีเลยนะครับ พอตอนสุกข้อดีตอนสุกของเขา การสุกของเขาเนี่ยผิวเขาจะสุกเหมือนทองคำนะครับ จะเหลืองเหมือนทองคำจะสวยมากเลยนะครับ จะเหมาะแก่ การทำกล้วยฉาบอย่างเงี้ย กล้วยฉาบเนี่ยจะเหมาะมากนะครับ เพราะว่าลูกเขาจะมีความใหญ่ นะครับ แต่ถ้าเกิดจะเอาไปย่างเนี่ยก็สามารถย่างได้นะครับ แต่จะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื้อเขาจะ อ่าเป็นถ้าเกิดเราลองกินดูแล้วมันจะเหมือนกล้วยอ่าน้ำว้าผสมกับกล้วยหักมุกนะครับ แต่ถามว่าย่างกินได้ไหมย่างกินได้นะครับ แต่จะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับ จะนิยมฉาบมากกว่านะครับ กล้วยแต่ละสายพันธุ์นะครับ บางทีมันก็อาจจะใช้ไปในทางเดียวกันไม่ได้นะครับ บางอย่างก็อาจจะใช้ไปทางฉาบหรือทอดนะครับ พันธุ์นะครับ บางทีอาจจะไปใช้ในการย่างไม่ได้ แต่กลับไปเหมาะในการฉาบหรือการทอด หรือทำพวกกล้วยอ่าเบรกแตกนะครับ พวกนั้น กล้วยน้ำว้ายักษ์เนี่ยข้อดีของเขาก็คือหนึ่งเขาจะต้นหนึ่งเขาจะให้ผลผลิตที่เยอะนะครับ จะไม่ค่อยนิยมไปย่างนะครับ แต่จะชอบนิยมมาแบบไปฉาบ หรือว่าเอาไปแขวนไว้กินนะครับ
เพราะว่ากล้วยย่างของร้านเราก็จะเป็นพันธุ์มะลิอ่องเนาะ
เพราะว่าร้านกล้วยไทยลิบัวเนี่ยจะเน้นอยู่แค่สามพันนะครับ คือพันธุ์มะลิออง ปากช่อง แล้วก็น้ำว้าขาวนะครับ แต่เราจะไม่เคยใช้น้ำว้ายักษ์นะครับ พันธุ์พระเทพนะครับ เพราะว่าแกนในเขาจะใหญ่นะครับ บางทีย่างเนื้อเขาก็จะไม่ค่อยอร่อยนะครับ จะ จะต้องใช้แบบกินสุกมากกว่านะครับ หรือเอาไปฉาบแน่นอนกว่านะครับ ถ้าเกิดท่านใดคิดจะอนุรักษ์หรืออยากจะหาปลูกนะครับ ไปหา ได้นะครับ จะมีขายทั่วไปสังเกตนะครับว่า อ่าจุกเขาเนี่ยจะใหญ่นะครับ จุกเขาเนี่ยจะใหญ่กว่า กล้วยน้ำว้าทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นน้ำว้าทั่วไปจุกเขาจะเล็กนะครับ ถ้าเกิดเป็นของพันธุ์ประเทศเนี่ยจะใหญ่มากนะครับ ต้นเขาก็จะเขียวนะครับ ลูกเขาก็จะเขียวกว่านะครับ นี่ขนาดอ่อนๆนะครับ ยังเขียวเลยนะครับ เขียวดำเลย แต่พอตอนสุกยังกับยังกับทองคำเลยนะครับ สีเขาเหมือนทองคำเลย เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะครับ การเปรียบเทียบกล้วยน้ำว้ายักษ์กับกล้วยพันธุ์เตี้ยนะครับ ว่าสีผิวจะเป็นยังไง ดูนะครับ นี่อันนี้คือกล้วยน้ำว้ายักษ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูสีผิว ได้ไปดูสีผิวของกล้วยน้ำว้ายักษ์พันธุ์ประเทศนะครับ อันนี้เรามาดูกล้วยพระราชทาน หรือว่ากล้วยเตี้ยนะครับ เห็นไหมครับ สีผิวเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นสีนวลนะครับ เหลืองเขียวนวลนะครับ จะไม่เขียวเข้มเหมือนของพันธุ์พระเทพนะครับ ความแตกต่างของกล้วยก็จะมีแค่นี้นะครับ ความแตกต่างก็จะมีแค่นี้แหละครับ คือว่าพันธุ์พระเทพเขาจะมีเนื้อหนา เปลือกหนา และสีเขียวเข้ม แต่ก็จะเป็นพระราชทาน กล้วยเตี้ยพระราชทานสีผิวเขาก็จะอ่อน ก็จะอ่อนนะครับ แล้วเปลือกเขาก็จะ บางกว่า แต่เนื้อเขาก็จะกินอร่อยกว่าพันธุ์พระเทพนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับการย่างนะครับ แต่พันธุ์ของพระเทพเนี่ยจะเหมาะสำหรับการฉาบทำกล้วยฉาบจะดีที่สุดเลยนะครับ